คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดี FC ฮานอย FC พอพารวยทุกท่านครับ FC เก่า FC ใหม่ครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับทั้งฮานอยและลาวนะครับ พบกันเช่นเคยครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ พบกันมาในรอบของวัน พุธเอ๊ะเดี๋ยววันอะไรอ่ะ วันพุธ นะครับวันพุธที่3เนาะลืม วันพุธที่3ของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ ครับเดือนเกือบสุดท้ายของปีแล้วเนาะจะสิ้นปีอีกแล้วโอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อวานเฮงปังกันไหมนะครับ โอ้เบิ้ลมาแบบระนาวเลยเนาะ226644โอ้ ได้กันมาเนาะอ่ะนะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่3ก็เรามาสรุปวันที่2ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนาะหวยวันจันทร์นะครับ จะ <coughs> สังเกตได้ว่าแอด ลดตัวเลขลงนะฮะตอนนี้ ก็เหลือน้อยลงนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ หลุดกระจายครับมาบน822นะครับ ล่างมา61ครับ นี่แหละครับลดเลขก็ พลาดเหมือนอย่างนี้แหละโอกาสพลาดมีนะครับ มารอบพิเศษนะครับขวัญหายขวัญเอ่ยนะครับไม่มาเลยครับ592ล่าง66นะครับ ในกลุ่ม VIP เรานะครับแอดให้เด่น6เนาะแต่ดึงไม่เข้าเนาะ เด่น6แต่ไม่ให้66งงเหลือเกิน ประสาท มันมาบอกกัดตัวเนาะ สองรอบผ่านไปนี่ขวัญหายเลยนะครับ พอวางลดจำนวนทีไรจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับสูตรนี้ พอมาหน่อยรอบปกตินะครับ อันนี้ก็ จำได้ว่าให้เด่น1เนาะ1ก็ทำงานครับ10 10ก็มาตัวตรงครับ10นะครับ ล่างมา84 84ก็มาตัวกลับจ้า48นะครับ ปิดท้ายด้วยนอย VIP เนาะโอ้แอดรีบไปข้างนอกพอดีภารกิจประจำวันรับภรรยาหลังเลิกงาน ไม่ได้อยู่เชียร์เลยนะครับ <coughs> ก็ล่างมา17 17ก็มาตัวตรงนะครับ บนมาเบิ้ล44นะครับแต่ว่า4มันมาเกินความจำเป็นเนาะ ตอง4พี่น้องเอ้ยตอง4โอ้ยสีเสาสีแรงสีค่ำตัวนี้ไหม4 4 4ไหม4เสา4เที่ยง4แรงเลยเนี่ยวาด4 3เทือคุณไหม4 4 4คุณบ่า44ก็มาครับ ตัวตรงๆนะครับ <coughs> ก็เฮงก็ปังไปเนาะ ก็ หลายคนก็ได้กรี๊ดหลายคนก็ได้ ค่ากับข้าวกับน้ำขาดทุนห่อนต่อไปเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ คนที่ยังไม่ปังก็ไม่เป็นไรนะครับมาปังกันต่อนะครับในรอบของวันที่3นะครับ อย่าลืมนะครับวันพุธเรามีนัดกับ เพื่อนบ้านอีก นะครับ ฝั่งโขงเพื่อนบ้านเราครับลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีฮานอยสีน้อยนะครับพร้อมลาวพัฒนาก็จะมีเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP และลาวพัฒนานะครับ สูตรวางให้เหมือนเดิมครับจับได้เลยนะครับอย่างที่แอดเคยกำชับนะครับแอดอาจจะวางไม่ตรงคนที่จับในนี้ชอบตัวนี้ก็จับได้เลยคู่ใครคู่มันนะครับอย่าง28อย่างเงี้ยนะครับ แอดไม่ได้วางก็จับได้นะครับ <coughs> ส่วน เบิ้ลก็วางให้3ชุดเหมือนเดิมนะครับ00 11 22นะครับไม่แน่นะครับ ตัวกันก็4ชุดเหมือนเดิมนะครับจะเพิ่มเติมมาก็คือครั้งนี้ แอดจะวางให้เลยนะครับแล้วก็ไปว่ากันอีกทีในกลุ่ม VIP ถ้ามีอะไรปรับหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ก็ บางตัวก็จะอยู่ในนี้ก็มีเนาะก็ใช้วิจารณญาณกันนะครับอ่ะตามมักตามชอบเด้อ จากไรกะ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับของ คลิปยังก็ได้ครับในคลิปใน YouTube หรือว่าใน Facebook นะครับเนาะแชร์ออกไปให้เพื่อนได้มาปังมาหมานน้ำกันเนาะให้ แชร์ ประสบการณ์แชร์ความเฮงความปังเนาะ นะครับจะได้มันหมานจกโชคน้ำกันนะครับมวลสดชื่นพี่น้องอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดครับ มือละนิดมือละน้อยครับอย่าตามหลายตามเพราะไหนมัน มีกำลังใจนะครับถือบ้างยังบ้างเลยเนาะแอดก็ยัง เสียรายก็ถืออยู่เด้ <laughs> อ่ะยังไงก็ให้เฮงปังๆครับให้กำลังใจทุกคนเนาะเอ้า จดไว้แคปไว้เด้อล่ะครับขอบคุณทุกคนครับทุกไลค์ทุกแชร์เนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงถูกหวยด้วยเบอร์ครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ